ตอนนี้เป็นเวลา สี่ทุ่มยี่สิบสองพอดีเลย จะเป็นวันที่นอนไวที่สุด ในรอบกี่ปีก็ไม่รู้ เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไปเจอหมูเด้งต้องตื่นตั้งแต่ตีสามแล้วก็จะออกเดินทางตีสี่นะครับ โอเค พรุ่งนี้ตื่นตีสาม ไป เจอน้องหมูเด้ง เวลายามเช้า จะถึงก่อนหกโมงพระเจ้า พระเจ้าช่วย ไปเลยหมูเด้ง Let's go เด้ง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 เย้ ไม่เสียแรงที่ฉันตื่นตั้งแต่ตีสามออกบ้านตีสี่เพื่อมาหาหมูเด้งนี่ฉันเป็นคิวแรกนะคะ ยังไม่เปิดเลย มาต่อคิวซื้อบัตรเป็นคนแรก ตรงนี้เลย เย้ หมูเด้งคิวหนึ่ง ซึ่งวันนี้เขาปรับ วันนี้เขาปรับ อ่า รูปแบบการรับชมละ เพราะว่าเมื่อวานอะมีนักท่องเที่ยวมาเป็นหมื่นคน ก็เลยปรับว่าตอนนี้จะจำกัด รอบละห้านาที อืม ก็เลยกลายเป็นว่าขับรถมาแบบหลายร้อยโลเพื่อมาดูน้องได้ห้านาทีเท่านั้น นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะไปนอนรอในรถก่อนละกัน แฮ่ นี่ คิวหนึ่งครับ แล้วก็มีกลุ่มน้องนักศึกษาตรงนู้นที่มาเหมือนกัน แต่น้องเขาต่ออยู่แถวแถวโน้น นี่ เริ่มมีคิวแล้วนะฮะ มีคนมาต่อเราแล้วนะฮะ อ๋อมาแล้วจริงๆด้วย <laughs> เออ มาช้ากว่า เอฟ ซี นะ เดี๋ยวรออีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงจะได้เข้าแล้วนะ แถวเริ่มยาวแล้ว เขาเปิดขายเจ็ดโมงครึ่งนะครับ แต่ว่าแถวเริ่มยาวแล้ว เดี๋ยว ดู ฮะ
ฉันต้องเป็น
ฉัน ฉันเป็นหมูเด้ง number one เมื่อกี้พี่เบนซ์เพิ่งมา พ่อหมูเด้งเพิ่งมา ไปแล้วโนหนึ่ง เขาบอกตรงป้ายสวนสัตว์นี่ไง เนี่ยเจอป้ายแล้วเนี่ย
นอนนอนจริงเลยเนี่ยนอนนอน
นอนยังไม่ตื่น ตอนนี้เราเข้ามาในสวนสัตว์แล้วอยู่ที่ เวลาเจ็ดโมงครึ่งนะคะ ได้เลย ตามมาทุกคน
ทำนาแฟดอยู่นี่
ได้ลุงแฟดอยู่นี่ อ๋อ จะบอกว่าเวลามาแล้วก็จะให้ อ๋อถึงแล้วนี่ไง บอกว่าให้จอดปาร์คสอง ตรงป้าย ป้าย ป้ายสวนสัตว์ <laughs> เดินใกล้สุด มาแล้วถึงฮิปโปแล้ว
อืม
ไอ้
เอามือถือเขา
นอน
ตัวก็ได้
เฮ้ย ซูมได้แค่นี้อ่ะ ที่รับซูม
ทำได้สำเร็จนะครับ บอกว่าอะไรนะจะทำให้
เถอะ
ไปครับ ไปครับ
อุ๊ยอุ๊ย ว่าหรือเราอยู่ตรงนี้เขาอยู่ตรงนี้แม่เราเตี้ย
มาดูใครอืม
มาดูหมูเด้ง อันนี้เป็นแก๊งเช้า ไม่แน่นเหมือนในรูป อย่างน้อยต้องมาตรงนี้แล้วถาดอาหารอยู่ตรงนี้อะ กะละมังแม่อยู่ตรงนี้อะ ตัวเล็กเนอะโทเนอะ
อืม
ในคลิปดูตัวใหญ่กว่านี้อีกเนาะ
น่ากลัวน่ารัก น่ากลัวทั้งนั้น แต่ก่อนมันคงจะลื่นน่าดูนะ
อยากได้บัตรจับแก้ม
เสียงด้วย
แต่ลูกคือหลับปุ๋ยไปแล้วครับ
จำได้จำได้
โอ้
นอน นอน
หมุนยังไงได้ หมุนอย่างนี้เห็นหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจ เออ แล้วกูเอาแล้วจะเข้ากระมังแล้ว โอ๊ย โอมีโปรยดูหน่อย โอมีโปรยดูหน่อย นี่ <laughs> ถ่ายไม่ทันเฮ้ย เสดิร์ดเสดิร์ด
ไม่รู้ดูอะไรตัง
โอ้มาเช้าอะดีสุด โอเค นี่ ยิ่งแบบว่าเขาปรับมาตรการวันนี้วันแรกใช่ไหม ก็ คนสรุปแล้วคนมารอบแรกได้ดูประมาณหนึ่งชั่วโมง เพราะว่าเขายังจัดคิวไม่ทัน
อืม
เพราะว่าเพิ่งปรับมาตรการวันนี้ แล้วก็หลังจากนี้ก็คือจะให้ดูกันแค่คนละห้านาที เพื่อที่ได้จะเวียนกันถ่ายรูปนะครับ แล้วน้องก็ตื่นเร็ววันนี้น้องตื่นเร็ว อ่าโอเค น้องน่ารักกว่าในรูปเยอะมากน้องน่ารักมาก
อืม
น่ารักแบบน่ารักมาก แล้วก็ตัวเล็กกว่าที่คิด
ใช่ในรูปดูตัวใหญ่กว่า
คือในรูปในรูปดูตัวใหญ่แล้ว คิดว่าแบบเออเดี๋ยวจะมาไม่ทันแล้ว แต่จริงๆน้องตัวเล็กมาก น้องแบบตัวแต่ตัวเออทำตัวดิเออ
ตัวแค่นี้เองตัวแบบ
ตัว เนี่ย
เนี่ยก้อนประมาณเนี้ย
เนี่ยแค่เนี้ยเอง น้องก้อนแค่นี้เองอะน้องน่ารักมาก
อืม
น้องแบบแก้มชมพูบัดอ่อน แล้วก็ย่นย่นนิดหน่อย อุ้ย ชีวิต complete มากเลยวันนี้
เนื้อแบบหนังขาหมูอะที่เห็นอยู่
ใช่
ตามร้านอะ
ชีวิต complete มากเลยกับการตื่นตีสาม แต่ว่าไม่รู้สึกง่วงเลยนะ เดี๋ยวจะไปง่วงตอนประมาณเย็นๆน่ะที่ว่า โอเค เดี๋ยวเราจะไปเดินดูสัตว์อื่นอีกนิดหน่อย
นี่ไง
แล้วก็เดี๋ยวจะไปละ คิดว่าน่าจะออกไม่เกินสิบโมง จะได้ไม่ร้อนมาก
นี่ไง
ตัวจริงนี่คือใหญ่กว่าแบบ ใหญ่กว่าม้า ใหญ่ใหญ่แบบใหญ่โอ้ใหญ่แบบใหญ่ ใหญ่บลักกัก
ไอตัวนี้แหละที่
โอ
ฆ่าชีวิตคนห้าร้อยค้นต่อปีนะจ๊ะ
อาปากแบบเฮปโปเลย โอ้ยดอกรุกอืม
เฮ้ยอายุเฉลี่ยแค่สี่สิบปีเองแต่ว่าอย่างว่าในธรรมชาติอะนะแต่คนเลี้ยงก็อาจจะยืนขึ้น
อ๋อ
เนี่ยมารินอยู่มาได้สี่สิบเก้าปี
ห้าสิบเก้า
เป็นแฝดนึกว่านกฮูกติดกองแต่เห็นเต็มน่ะแต่แป๊บนึงนู่นถ่ายตรงนู้นเนี่ยเสร็จแล้วเหรอเราเป็นชาวเกาะไหนไประวังลิง
นั่นน่ะป้ายอะไรเฮียมันจะมาแล้ว เฮ้ยมันมันโบกตัวตัวระวังนะ เฮ้ยพร้อมยังมันจะโดดแล้ว
เออว่าแค่นี้มันโดดถึงอยู่แล้ว
เฮียดูแขนมันดิ เออเออมันโดดอ่ะ
อะไรจ่ายตังค์ไม่ยอมหยิบน้ำอะครับคนนี้
จ่ายตังค์จ่ายตังค์แล้วไม่เอาของ งงเลย
งงไง
แล้วเดินไปตั้งไกล
อืม
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหเลย ไปไปไป
แล้วทำไมน้องไม่มาไม่ข้ามมาหรือว่าชะนีกลัวน้ำน้องดูเหงา
ไปดูตัวนู้นไปดูตัวมีใครพอมีความรู้บ้างว่าทำไมมันไม่ข้ามมา
<laughs>
อ๋อมันวันจะไปยังไง
แล้วก็เห็นแล้วมี
โอเคโอเค No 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 ลิงแจ็คสเปโร่ชื่อนี้นะ ชื่อลิงคาปูชิโน่กระหม่อมดำ มหัศจรรย์สัตว์โลก มีฮิปโปที่นี่ด้วยนะ แล้วอยู่แบบสวยงามมาก อยู่แบบสวยงามมาก อยู่กับปลาครับ นี่ มีฮิปโปด้วยจ้ะ เดี๋ยวแม่ โอ้ยน่าน่ารักมาก น้องโอ้นะโอ้ยโอ้ยโอ้โหวายโชว์สักหนึ่งกลุ่มนี่วายโชว์สักหนึ่งกลุ่มนี่ไงอย่างผิว
อ่า
ถ้าเลี้ยงหน้าก็เตรียมตัวบ้านเปลี่ยน
เออ
นี่อ่ะโดนสักรอบหนึ่งนี่
แล้วมันอยู่ตัวเดียวจริงๆเหรอเนี่ย
เอออยู่ตัวเดียวนี่
เหงาจ้า
ไงนี่ยังพลิก
ตกใจเลยเพื่อน
ตกใจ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  ตกใจตกใจ แต่ทำฉันตกใจนะไอ้มันไม่มีสัตว์เลยนะ
เอามาหาใครครับ <chuckles> เจอว่าแบบสุดอะ
อยากได้มาเลี้ยงสักตัว
<coughs> สายตาสั้นใช่ปะ
เฮ้ยทำไมไปพูดอย่างนั้นใครบอกน้องไม่ใช่ตุ่น
อ่ะ เอาละ แต่ว่าน้องฟันเหลืองใช่ไหมตัวนั้น
ไม่ใช่นั่นนั่นมันไอไอนะชื่ออะไรนะไอโอน
<chuckles> อ๋อโอนโอน
โตโอน
โอนที่โดน นกอะ
แต่วันมีนกเลยนะ
นกยุงใช่ไหม
นกคาสโนวารี
ไม่ใช่
อันนี้น่าจะเป็นเพศผู้ไหมมีหงอน
ไม่ใช่เขาบอกสายพันธุ์เหนือกับสายพันธุ์ใต้เราไม่เห็นนะ
เอาเป็นกรรมก็คือเหนือไม่มีหงอนใต้มีหงอนเขาให้เปิดประตูเลยเหรอ
เปิดได้เลย
แต่เข้าไปคือเราเจอนกเดินอยู่เลยนะ
ไม่เป็นไร
ใช่ต้องเข้าแล้ว
<chuckles>
แสดงว่าถูกต้อง
มาถูกที่มาถูกทางแล้ว
ถูกต้อง อ๋อนี่ค่ะ โอ้ยน้องแบบอยู่วันแรกเลย มีหอยทงหอยทาก
ไม่ใช่แล้ว
ความแบบ
กินอาหารอยู่ครับ
ไหนครับ
ไปดูไหม
อยู่ไหนอ่ะ
เข้ามาเนี่ยครับ
จริงเหรอ พี่ให้หนูเข้าเหรอ
เขาได้
จริงด้วย
อืม
โอ้ชีวิตฉันคอมพลีทแล้ววันนี้ โอ้ยนอน
ทำไมทำไมอ้วนเงี้ย
นี่ไงวะ
พี่เขาเลี้ยงดี
มากินแล้ว
น่ารักมากหนักกี่โลคะพี่
สามสิบสี่ครับ
สามสิบสี่
เพราะว่าใจหนูกระซับกระซ่าย
แต่น้องดูจะนอนหลับตลอดนะ
นอนยี่สิบชั่วโมง
อืม
ตื่นมากินสี่ชั่วโมง
นี่ วันนี้น้องโชว์ตัวเป็นพิเศษกับกับชนมาเนี่ย
เฮ้ย โอ้โหเราแบบ exclusive มากเลย
อืม
สามสิบสี่
ทำไมน้องโชว์ตัวเยอะจังเลยวันนี้
นี่แหละสามชั่วโมงที่มีที่ตื่นนั่นก็คือให้ฉันหมดแล้ว
นี่หลับอยู่ปะเนี่ย มีตั้งสองตัว โอ้
เอาเหรอ
<laughs> ไม่ใช่
พี่คิดว่าอันเดียวกัน
น้องอีโม อีโมนี่มันอีมู
น้อง น้องอีโม
ไม่ใช่ ไปจำใครมา
Evolution
มันมองมันมอง
yes
มันเหมือนนกกระจอกเทศคล้ายๆนะทรงเดียวกัน
คล้ายแต่ว่าตัวเล็ก ไม่ถูกกับนกเท่าไหร่แต่ว่าดูแบบห่างๆห่วงๆนะจ๊ะ ไม่ใจลูกเรา
รถติด
เราออกแล้วนะ
สิบโมงแล้ว
สิบโมงเราออกแล้วนะฮะอันนี้คือนักท่องเที่ยวสิบโมง
ก็คือแบบมีมาเรื่อยๆอ่ะ
เพราะว่าใกล้ฟังไปแล้ว
แน่นแน่นตลอดเวอะไรเงี้ย